สวัสดี เอฟ ซี ณเดชน์นะครับ มาเจอกันอีกที่หนึ่งแล้วนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูแล้วครับว่าณเดชน์มาที่ไหนนะครับ ดูบรรยากาศในวันนี้นะครับ ก็นะ ตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้าก็เราไปที่ นาวีภิรมย์นะครับ สายหน่อยนี่ก็เข้าไปไปประมาณจะเที่ยงแล้วเนี่ยน่าจะเที่ยงนะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเที่ยงเนี่ยนะได้ยินเสียงคลื่นอ่าเที่ยงยี่สิบได้ยินเสียงคลื่นแล้วนะครับ ว่าณเดชน์อยู่แถวไหนนะครับนะณเดชน์อยู่ชายชายทะเลที่ไหนนะครับ ก็เป็นทางผ่านของพวกเรานะครับชายทะเล ชะอำนะครับอำเภอชะอำนะครับอำเภอชะอำนะเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีตอนนี้เราไปตอนนั้นเราไปหัวหินคือประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้เรามาเพชรบุรีนะครับชะอำนะครับที่ชะอำนะครับบรรยากาศนะครับมีร้าน อาหารอร่อยนะครับร้านเอ่อ ของสดนะครับของสดอร่อยเราเคยมาทานทีนึงแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าเขามีอะไรให้ทานบ้างนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆนะครับก็ชายหาดชะอำนะครับ อ่ะอำเภอชะอำนะครับนี่ดูวิวนะครับดูวิวก่อนเดี๋ยวดูวิวเราก็จะพาไปดูร้านอาหารนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นร้านร้านนะครับที่จำง่ายๆหน่อยที่ผมจำง่ายนะครับก็คือนี่ครับนะร้านนะครับ นะชายหาดเราก็ดูไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับร้านเขาอยู่ตรงไหนนะร้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ร้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ผมเคยมาทีหนึ่งแล้วเคยมาทีนึงแล้วครับ อร่อยอร่อยมากนะครับอร่อยมาก xin chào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  โอเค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 ครับก็พา ญาติของเราจากที่เวียดนามนะมาเที่ยวชะอำต่อนะครับอำเภอ อำเภอชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับเมื่อ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อเช้าเรายังอยู่หัวหินอยู่เลยนะครับนี่ครับ ร้าน นะครับอาหารสดนะครับอาหารสด สดสดเลยนะครับถ้ามานะครับ ร้านกนิการ้านเบอร์หกนะครับร้านหก ปักหมุดมาได้เลยครับปักหมุดมาได้เลย นะปักหมุดมาได้เลยนะครับร้านเบอร์หกนะครับ ครับก็มีนะของสดๆนะครับ กุ้ง นะครับกุ้งนะครับ กุ้งเลยเนี่ยมีขนาดมีไซส์นะครับมีไซส์มีขนาดมีไซส์ นะครับ อันนี้นะอ่ะ ลุก นะเนี่ยนะนะเนี่ยมีอาหารเยอะแยะเลยนะครับอาหารเยอะแยะเตอร์เตอร์ นะเนี่ยเนี่ยเตอร์เตอร์ เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับมีเยอะแยะเลย นะครับเนี่ย นี่มีกุ้งมีอะไรนี่นี่ นะครับ นะครับ
ใช่ไหม
ได้ครับ
เอาโลนึงมั้ง
เอาลงไหมห้าตัวนะ
โลนึงห้าตัวเหรอ
ใช่ครับ
อะไร
อ่าโลนึงได้ได้
อ๋อนี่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 สินเจ้าสินเจ้าสินเจ้าสวัสดีสินเจ้าสินเจ้าสินเจ้า
ไม่อะไร
เอาตัวเมียนะ ตัวเมียจะเนื้อหวาน
เอาตัวที่มันแบบเนื้อเยอะๆ
เนี่ยเดี๋ยวกินกันสดๆเลยฮะเนี่ยเนี่ยดิ้นพล่านเนี่ย นะครับ ดิ้นพล่านเลยนะครับดิ้นพล่านใช้คนละครึ่งก็ได้นะเนี่ย เอาดิ้นพล่านเลยเนี่ยนี่สดๆเลยนะเนี่ย ปูสดๆเลยปูสดๆเลย เนี่ยปูสดๆของสดๆเลยนี่ของสดๆนะครับเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นเนี่ยเป็นเป็น
ทุกตัว
อืมอืมอืม ร้านเดียวกันป่ะ
ได้คนละ
เอาแล้วเราไม่ว่าเหรอ
เพราะว่าเรา
อ๋อโอเค นะครับก็ เอาปูนะ
อะไรนะ
อะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ครับ
ได้ครับ
อืม นะครับก็นี่ นะอย่าลืมนะร้านหกผมโฆษณาให้แล้วนะเนี่ย ไลฟ์สดอยู่นะเนี่ยไลฟ์สดนี่เจ้าของเนี่ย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 ซอซอเนี่ยเนี่ยดูโง่เฮงรวย อร่อยแน่นอนมากินครั้งที่สองแล้วเนี่ย อ่า ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น
อ่าตรงหัวหัวมุมน่ะตรงนู้นน่ะไอ้ตรงตรงแอร์
หนึ่งที่ซอยเลยที่เขียนด้านนี้ได้ที่เดินเข้าไปในซอย
แอร์โดนแอร์ตรงแอร์ตู้เหลืองๆอ่ะไปเลยเดินไปเลย เอาตังค์ไปด้วยเอาตังค์ไปด้วยเอาเศษตังค์ไปด้วย บอก มีมีมีอ่ะ อืมอืม ต้องใช้ตังค์ต้องใช้ตังค์นะครับก็ อ่ะ เอา เอา เอามาเลย เอาไปเอาไปเลยเอาไป ครับก็นะครับก็ นะเนี่ยบรรยากาศนะครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะถ้ามาเที่ยวชะอำนะครับก็มาแวะร้านที่หกเนี่ยซอใหญ่นี่ซอใหญ่กำลังคิดอยู่นะเนี่ยซอใหญ่นะครับเรามานะร้านที่หกร้านนี้ก็โอเคครับใช้ได้ปูเปิดมีปู นะมีปูนะครับปูมีกุ้งนะมีกุ้งนะเยอะแยะนะครับ ก็บรรยากาศโอเคนะครับบรรยากาศโอเคนะครับวันนี้เราก็พา เอ่อ เอ่อญาติจากเวียดนามมามาทานอาหารกันนะครับมาทานอาหารกันนะครับกับค่ำนะครับก็นะ บรรยากาศนั่งชายทะเลเลย นะนั่งชายทะเลเลย นั่งชายทะเลเลยครับ นั่งชายทะเลเลยอ่ะ นะดูแต่บรรยากาศเนี่ยแม่ยายผมแม่ยายผมนะยายกีวันนี้ยายกีมาทัวร์นะครับมาทัวร์ ยายกีมาทัวร์ยายกีทักทายลูกหลานหน่อยแล้ว โบกมือหน่อยโบกมือยายกีอันเนี้ยนะฮะยายกีไอ้คุณนายอุบลนะครับ เออเอา เอา เอาเอาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ ดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับเนี่ยนะยายกีอ่ายายกียายกีหันมาอย่างเงี้ยยายกีเอาโหโบกโบกมือยายกีแม่ยายผมนะครับแม่ยายเขาก็ นะอายุมากแล้วนะครับแม่ยายผมอายุมากแล้วนะครับก็ ผมก็พ่อแม่ไปหมดแล้วนะครับก็ผมก็เหลืออีกคนเดียวหลักผู้หลักผู้ใหญ่ของผม นะครับ ก็เราก็ดูแลกันไป <laughs> ดูแลกันไป นะครับดูแลกันไปนะครับ ครับที่นี่นะครับนอกจากอาหารสดแล้วนะครับอาหารทะเลสดรสชาติดีแล้วนะครับยังมีส้มตำนะครับ
เผ็ดน้อยเผ็ดเผ็ดน้อยหมดเลยแต่อันนี้ไม่ไม่เผ็ด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านส้มตำ ส้มตับอะไรส้มตำร้านหกเหรอ
ร้าน
ร้าน
หลังร้านเบอร์หก
หลังร้านเบอร์หกส้มตำหลังร้านเบอร์หกรอบที่แล้วเรามากินที่นี่ใช่ไหมส้มสั่งที่นี่อ่ะครับเนี่ยดูดู
เอาน้ำแข็ง
โอ้โหเนี่ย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  โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ารักทั้งคู่เลยเนี่ยเนี่ยน่ารักทั้งคู่เลยเนี่ย นะเนี่ยเนี่ยดูดูนะนอกจากเลี้ยงนั่นแหละเออมีหลานอีกคนนึง ออกได้ไหมออกสื่อได้ไหมลูกออกสื่อได้ไหม โอ้คนสวยคนสวย นะคนสวยนะครับ ก็มีร้านนะนะ โอเค อ่าอ่าโอเคโอเคมานี่มานี่นี่ดูซอซอใหญ่ซอใหญ่แนะนำ
นี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
ซอใหญ่แนะนำเลย
นี่กุ้งกุ้งกระเทียมค่ะนี่ดูดูนี่
อ่าเอาตุ้งกุ้งกระเทียมอ่ากุ้งกระเทียม
กระเทียม
อ๋อกุ้งกระเทียม
นี่กุ้งทอดกระเทียมค่ะ
อ่ากุ้งกระเทียมเนี่ยเนี่ยแนะนำกับซอใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยซอใหญ่ยกยกยกเลย
อ่าอันนี้อันนี้กุ้งเผานะคะ นี่กุ้งเผานะคะ
อ๋อกุ้งเผาโอเค แล้วก็มีอะไรอีกซอ
นี่ข้าวผัดค่ะ
อ๋อนี่ร้านหกนะอ่าผ้าผัด
ผัดนะแล้วก็มีหอยแครงลวกค่ะ
อ๋อมีหอยแครงลวกเนี่ย
อ่าแล้วก็มีหอยเชลล์
หอยเชลล์โอ้ย
ย่างทรงเครื่องค่ะ
อ๋อหอยเชลล์นี่อร่อยเลยผมเคยทานเคยทาน
หอยเชลล์อ่าแล้วก็มีหอยหวานย่าง
อ๋อหอยหวานย่างอีกนี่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 
อ่าแล้วก็ปลาทอดกระเทียมค่ะ
ปลาทอดกระเทียมนี่นี่นี่
แล้วก็มีปูทะเลเนื้อนึ่งนะคะ
อ๋อปูทะเลเนื้อนึ่งนะครับปูทะเลเนื้อนึ่งนี่เนี่ยเนี่ย
นี่
เนี่ยจากร้านหกนะครับอย่าลืมร้านที่หกนี่เห็นไหมร้านที่หกไหมนี่นี่นี่ จอโอเคโอเคเฮงเฮงรวยรวย
โอเค เจอกันนะคะ
อ่าเนี่ยเนี่ยแนะนำฮะ นี่ไลฟ์สดอยู่นะ
ค่ะค่ะ
นะไลฟ์สดอยู่ นะถ้าจะติดตามดูดูณเดชน์ณเดชน์ชื่อณเดชน์พาเพลินผมผมไม่ได้ไลฟ์เอาตังค์เอาตังค์หรอกผมก็คำคำผมไป
ค่ะค่ะ
นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีทีมงานเนี่ยเนี่ยดูน้องทีมงานเขาหน่อยเนี่ย เนี่ยเนี่ยสะอาดครับ ครับอาหารสะอาดนะครับอาหารสะอาดนะครับดูนะครับร้านค้าเนี่ยผมมาได้เพราะปักหมุด ปักหมุดนะผมจำปักหมุดเอ้ยปักหมุดมันขึ้นเลยนะ
ปักหมุดขึ้นเลยค่ะร้าน
เออ
ร้านที่หก
เออ
เข้าไปดูใน TikTok ได้เลย
เออเออ
อ่าเข้าไปปักหมุดเข้าไปดูใน TikTok ได้นะคะ
เออผมนึกไม่ออกเอ้ย
อ่ารีวิวอาหารได้นะในใน
บายบายเอ้ย
TikTok ได้เลยร้านกนิกาเบอร์หก
เขาก็จำกันเอ้ยมันร้านหกเลขหกเลขหกไอ้มันสิบหกหรือหกไม่
หกหก
หกร้านที่หกนะครับอย่าลืมนะครับนี่มีเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไลน์มาแล้วโอเคโอเคโอเคนะครับ
ขอบคุณมาก
ก็ขอบคุณขอบคุณอ่ะขอบคุณซอยอีกทีเนี่ยดูทรงซอเนี่ยดูทรงซอโอ้โหนี่บัดดี
ขอบคุณค่ะเจอกันนะคะ
ดูซอดูครับก็เป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศของเรานะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆนะขอบคุณนะก็มีการแนะนำอาหารมีการอะไรนะ ก็ น่าจะได้นะได้อรรถรสแล้วนะได้อรรถรสแล้วนะครับได้อรรถรสแล้วเพราะว่าที่นี่นะครับก็เอ่อเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเมื่อก่อนสี่สิบปีที่แล้วนะสี่สิบปีที่แล้วผมมา เขาไม่ได้พัฒนาถึงขั้นนี้เลยนะการพัฒนาของเขาเร็วมากนะครับเร็วมากนะครับ ก็ มีการทำเขื่อนนะครับคือต้องทำเขื่อนถ้าไม่ทำเขื่อนเนี่ยเอ่อน้ำทะเลจะเซาะนะครับจะเซาะเซาะเซาะแล้วมันจะกินตลิ่งไปนะครับเนี่ยต้องทำเขื่อนนะครับต้องทำเขื่อน นะครับต้องทำเขื่อนนะครับแล้วก็เอ่อ เขื่อนยาวมากนะครับเขื่อนยาวมากเลยนะฮะยาวยาวสุดสุดลูกตาเลย แล้วทางด้านนี้นะฮะถ้าถ้าผมชี้ไปทางนี้ก็น่าจะไปทางหัวหินนะครับไปหัวหินแล้วทางทางด้านนี้ก็จะไปทางเพชรบุรีนะหาดเจ้าสำราญนะครับ ที่หาดเจ้าสำราญนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมานะแวะเวียนมานะครับแวะเวียนมานะครับ ก็บรรยากาศของเรานะครับ ก็ นะ ไทยๆนะครับไทยๆนะของประเทศไทยประเทศไทยเรามีที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไม่ต้องไปต่างประเทศเพราะต่างประเทศต้นทุนมันแพงนะครับแต่เที่ยวในเมืองไทยอย่างเดียวก็โอเคแล้ว นะครับบรรยากาศนะครับร่มเย็นนะที่นี่ร้านร้านนี้ผมผมผมอร่อยนะแต่ผมไม่รู้ว่ารสชาติผมกินผมอร่อยอะนะแต่ว่ารสชาติแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับรสชาติแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับก็นะก็ทุกคนนะเดี๋ยวไปเจอ สมาชิกของเราอีกทีหนึ่งนะสมาชิกของเรามาจากเวียดนามพร้อมๆกัน อ่ะ พร้อมๆกันพร้อมๆกัน อ่ะ อ่ะอ่ะนั่งเลยนั่งเลยเตอเตอ เตอนั่งคนนี้เออ เออเออเตอเตอกับโบนั่งนี่อ่ะ เออเออเออ นะ นะครับก็สมาชิกเรามานะครับ ครับก็หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจใหญ่นะครับภารกิจใหญ่นะช่วงนี้เราก็ต้องมามามานั่นนะ เนี่ยเราต้อนรับ เอาสินเจ้าสินเจ้าเอาสินเจ้าสินเจ้าสินเจ้านะครับสินเจ้าทุกคนนะครับทุกคนมีความสุขนะครับทุกคนมีความสุข นะครับก็พา ไปแล้วพ่อเขามีความสุขมากเขาเดินออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยนะ ก็ ทุกคนนะครับ มาจากเวียดนามนะครับก็มีโอกาสถ้ามีโอกาสมาเมืองไทยก็มาเจอที่นี่นะครับมาเจอกันที่นี่นะครับ ครับก็บรรยากาศอย่างนี้นะครับ ครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ท่องเที่ยวมา สองสถานที่นะครับ ที่อาคารนาวีภิรมย์แล้วก็ จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นาวีภิรมย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หัวหินแล้วก็มาที่นี่ก็คือ ที่ชะอำนะหาดชะอำนะครับชะอำจังหวัดเพชรบุรีเราเดินทางมาสองจังหวัดวันนี้วันเดียวกันนะครับวันเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับรับประทานอาหารกันนะครับวันนี้น้าเดชขอลง ไลฟ์นะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับ